อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องวัยรุ่นกู้ภัยด้วยนะคะ
อีก 300 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย คุณมาถึงแล้ว
นี่นะครับเนาะ
จอดไหนนี่นะ คุณค่ะ
คุณนะครับ นี่นะครับเนาะ
เจ้า เลี้ยวเข้าไป คนน่ะไปส่งงานส่งทุกข์เลยนะ
ตรงนี้เหรอครับ
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวว่าไป ลืมนี่เลยเหรอ อ๋อ แล้วยังมีใครไปกับผมอยู่ก่อ แม่ โอเค เดี๋ยวผมไปส่งก็ได้ครับ รองเท้าเห็นไหมครับ รองเท้า <laughs> ผ่อ กล้วยผ่อครบแล้ว ครบหรือยังเนี่ย นี่เราอยู่เชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ นำคุณลุงมาเรียบร้อยแล้ว เดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับ แม่ แม่นั่งหน้าเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวให้น้องมานั่งหลังก่อน เดี๋ยวแม่บอกหนตางผมก่อน ครับ ไม่ต้องซ้ายถูกไหนครับ ซ้ายผมนี่เหรอ
จะ
อ๋อ
ซ้ายไปเรื่อยๆตรงไปเลย
ปากไก่อะครับบ้าน
แต่ก็ไกลนะ ก็ไกล
อ๋อมาอยู่พูดได้4 วันแล้วครับ
จาก4 วันละ อยู่โรงพยาบาลโอบุก10 วัน
อยู่ที่ไหนครับ10 วัน
โอบุก
อ๋อไอ้ก็
โรงพยาบาลโอบุกก็ไปเชียงใหม่
ครับ
เชียงใหม่4 วันแล้วก็มานี่ ไปส่งมานี่
ราชภัฏเชียงรายอยู่ตรงไหนครับ
บ้านไก่
เออไม่ใช่ครับราชภัฏครับ
ราชภัฏโอไปทางไกลไปตั้งถนนซุปเปอร์พุทธ
อ๋อฝั่งพุทธนะครับเนาะ
เจ้า เข้าซอยนี่มันเป็นป้ายแดงๆเนี่ย
อ๋อเนี่ยครับ2/4เนี่ยครับ
เออเนี่ย เดี๋ยวเขาที่ถังขยะ
หลังนี้ครับ
เจ้า
หลังนี้
ที่ถังขยะสีฟ้า
อ๋อ
อะไรบอก
ได้ครับ
ประตูแคบไป
มันเป็นยังครับแม่เอาครัวไปได้นะ
เออ
เดี๋ยวผมจะช่วยขน ครับ เออตั้งหางอะ เดี๋ยวตั้งหาง ตั้งหางตั้งหนึ่ง
เออ
ยี่ได้แล้วแม่เนาะ
จ้าจ้า
นี่เรามาส่งคุณยายนะครับ โรงพยาบาล มา นี่เบาๆครับ เอาหนักๆมาให้เปิดกันเลย
อันนี้มาม่า
เอาส่งไว้ผมมาเรียบร้อยครับ ผมมาส่งยายก่อนครับ เดี๋ยวยายมีรถปิ๊ก
เออเจ้าเออเจ้าอยู่ ผ้าห่มของที่นี่
ถ้าผมของผมครับ
อันใหญ่ตะกี้คนร้องหมด
อันนี้ผมไปปีแล้วก่อนครับยาย
ขอบคุณนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณแม่
ครับ เดี๋ยวผมกลับรถเนี่ยครับ ไป ครับ
อันนี้คือเจียงไฮ้แต่ๆนะคะ
อันนี้เชียงรายเลยอยู่กลางเชียงรายเลย
ก็เคยได้ยินชื่อนะเชียงรายอะไรก็เนี่ย
เชียงรายประชานุเคราะห์
เออ บอกว่ามันอยู่ที่ไหน
กำลังเดินทางกลับนะครับเดี๋ยวไปหากินข้าวดีกว่า กินนำผู้ป่วยจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มารักษาต่อโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ เสร็จแล้วมากันสี่คนเนาะ
ใช่
คนไข้คน ญาติคนไข้
ห้ากัน
สาวสอง
สองเอาสอง
สอง ญาติคนไข้ลงที่โรงพยาบาลสองคนนะครับน่าจะเป็นลูกกับ ปี้กับน้องเนี่ยเนาะ
เหมือนคนหนึ่งจะเป็นแฟนไฟหรือเปล่าอันนี้เป็นแม่
นี่แม่ เอาไปส่งคุณแม่คนไข้ไปบ้านมาเมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
จบภารกิจ โอ้ดูฟ้า อย่างงามนะครับ ตอนนี้กำลังจะ กลับนะครับ เราออกมาจากเส้นบ้านดู ถ้าเส้นไอ้เส้นเนี่ย มันจะไป สนามบิน แล้วเส้นเนี่ยมันจะไปออก เลยแยกแม่กลองมาผมว่าแยกอย่างที่มันเป็นทางเลี่ยงเชียงรายครับเอาไปที่เชียงใหม่กัน นี่เวลาประมาณ4 โมงจะ5 โมงนะครับ เชียงใหม่น่าจะค่ำหมดนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องวัยรุ่นกู้ภัยนะคะ
ลมในพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและ
ฝาก IG ฝากเฟซด้วยนะครับ แล้วก็ อยู่เป็นกู้กันเมินๆนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย